ครับสวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เรามาถึงม่อนสกาด ที่จังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างในนะครับ เนี่ยวิวสวยมากครับวิว
พวกที่ฝุ่นไปไหน เราจะได้เปลี่ยนหัวจากวิวทะเล เป็นภูเขา เร็ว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 
เอาใหม่เอาใหม่ทำใหม่ทำใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
นอนดินอนลงดินอนลง
สอง
นอนลงเกี้ยทำเกี้ยแบบเกี้ยทำแบบไหน เออเออ
นี่ครับบริเวณ ดอยสกาดสวยนะครับ เนี่ย
เขาเอาเรือเขาเอามาแล้วมาปะ
ที่นี่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับเนี่ยแผงโซล่าร์ แล้วมีร้านกาแฟ เหมาะแล้วก็สามารถมาพักได้นะครับ มีที่พักสำรอง
ไปดีไปดีไปดีเปลี่ยนใหม่มา
เนี่ยถ้าใครจะมาพักก็ได้นะครับนี่ มี เบอร์โทรสำรองที่พักนะครับเนี่ย มาได้ นะเบอร์โทรครับ มีกาแฟเย็นๆ ปกติคนเยอะไหมครับนี่ นะอันนี้ดีนะโชคดีคนน้อยอันนี้ผมไม่ใช่วันเสาร์เนาะ วันเสาร์อาทิตย์
ชมพู่กับโกโก้ครับ
อ้าวโกโก้เสร็จแล้ว ชมพู่ โจโชคเสร็จแล้วเอา
เดี๋ยวนี้เขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์หมด
อืมใช่
เพราะมันมีไฟฟ้าผ่านใช่ไหม เนี่ยติดหลัง
โอ้ยอันนี้สบายไม่ต้องเสีย
ค่าไฟ
ค่าไฟ
น้ำมาตีน
มีเขาเนี่ยเขามีแบตสำรองนะสบายเลย
เสื้อชัดชัดชัดไว้ใช่ไหมตอนกลางวันแดด
ชาร์จเลย
บ้านเราแดดมันแรงอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่ะนั่ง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 อาตินอร่อยไหมครับ โอ้โห
ช็อกโกแลต
เออช็อกโกแลตโอ้เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
เดี๋ยวอันนี้ของแม่
ตากแดดไว้ก่อน
อืมดีของมาตินโอเค
นี่หก
มาดีกันดีของอันนี้ของใคร
ของมาตี
This is mine.
My strawberry.
This is my strawberry. This is my strawberry.
ไม่ต้องนั่งหันหน้าไปทางนี้ดิเนี่ยให้หันนั่งเนี่ย เนี่ยหันนั่งเนี่ยเต้นเต้นนั่งนั่งนั่งเก้าอี้นู้นโอ้ยกระจกแตกระวังกระจกแตก
แม่กันนะเอามายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ลูก
บอก
มันกลัว
กลัวมันกลัวไม่กลัวกลัวกลัว
อ่ะยืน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 กับ daddy มาไป ไปยืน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 เนี่ย daddy อยู่เป็นเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนยืนยืนเลย
ไม่เอาอะ
เฮ้ยกลัวอะไร เออนั่นน่ะ
มีแมว
อ่ะตีนัง
มามิเอาลูกแมว เฮ้ยเขียว นี่
อย่าไปเลยเดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวมันจะเข้า เดี๋ยวมันจะเข้ามาได้ดี
มามิ มามิ มามิแมวค่ะ
อย่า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 ไปทางโน้น
มาแล้ว
สวยนะครับ บรรยากาศสวยมากเลย อ่ะนั่งแบบเราบรรยายหน่อยหันหน้ามาหน่อย
ที่ไหน อ๋อถ่ายได้ถ่ายมาใจไม่จิ๋วหนาเอา ถ่ายอ้อม ถ่ายอ้อมสวยๆ
อ่ะนั่ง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 ไม่ไปไม่ไป no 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 no
มานี่มา
เต้นเต้น no no ไม่ไป ตรงนู้นก็ห้ามไป no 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 ไม่ไปครับไม่ไปไม่ได้นู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนู้นไม่ใช่ไม่ใช่ที่เล่นลูก ไปนั่งนั่งนั่งนู้น
แมว
เออแมวแมวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวตะกบเอา โอ้โหนางแบบนะครับดูสิอื้อหือ นางแบบ
ท้องฟ้าล้วน
ไม่ถ่ายกันได้จิ๋วเลยเดี๋ยวที่ถ่ายกัน